ไปตั้งแคมป์กันเถอะ เพนกวินดูปฏิทินแล้วร้องว่าชัยโยถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เราจะไปเที่ยวกันแล้วนี่นา เร็วเข้าแพนด้า วันนี้เราไปตั้งแคมป์กันเถอะ เพนกวินเตรียมจัดข้าวของใส่กระเป๋า ฉันไม่ค่อยสบาย แพนด้าบอก โถแพนด้าไม่เป็นไรนะ เพนกวินปลอบ ฉันจะช่วยดูแลเธอเอง ฉันจะทำซุปไผ่แสนอร่อยให้เธอกินนะ อาหารโปรดของเธอไง เพนกวินบอก เพนกวินหั่นกิ่งไผ่อ่อนแล้วนำไปปั่น เพนกวินตุ๋นไผ่จนได้ที่ จากนั้นค่อยๆเทใส่ชามแล้วยกไปให้แพนด้า ขอโทษนะเพนกวิน ฉันทำให้แผนไปตั้งแคมป์สุดสัปดาห์พังหมดเลย แพนด้าบอก อย่าคิดมากสิแพนด้า เพนกวินบอก ฉันจะช่วยดูแลเธอจนหายป่วยเลยล่ะ เราค่อยไปตั้งแคมป์กันเมื่อไรก็ได้เนอะ สองวันต่อมาแพนด้าหายป่วยแล้ว เราเข้าเพนกวิน แพนด้าบอก วันนี้เราไปตั้งแคมป์กันเถอะ แต่วันนี้เพนกวินไม่สบายซะแล้ว ฉันจะทำซุปปลาแสนอร่อยให้เธอกินนะ อาหารโปรดของเธอไง แพนด้าบอก แพนด้าออกไปตกปลาและได้ปลามาหนึ่งตัว แพนด้าตุ๋นปลาจนได้ที่ จากนั้นค่อยๆเทใส่ชาม แล้วยกไปให้เพนกวิน ขอโทษนะแพนด้า วันนี้เราเลยอดไปตั้งแคมป์กัน เพนกวินบอกอย่างอ่อนแรง อย่าคิดมากสิเพนกวิน แพนด้าบอก ฉันจะช่วยดูแลเธอจนหายป่วยเลยล่ะ เราค่อยไปตั้งแคมป์กันเมื่อไรก็ได้เนอะ นอนหลับฝันดีนะเพนกวิน แพนด้าบอก พรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่เหมาะสำหรับการไปตั้งแคมป์แน่ๆเลย แพนด้ากับเพนกวินวางแผนจะไปตั้งแคมป์กันในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ว่าทั้งสองได้พบกับอุปสรรคอันใหญ่หลวงนั่นคือผลัดกันไม่สบาย โถโถโถ แล้วแบบนี้เพนกวินกับแพนด้าจะไปตั้งแคมป์ตามที่ใจต้องการหรือเปล่านะ ไปติดตามความสนุกกันต่อได้ในนิทานเรื่อง ไปตั้งแคมป์กันเถอะ